สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเชอเบล ดั้มซิ่งนะคะ เจวุ้นเส้น ห้องก็แต่เลือดโตนแท้ ตากแดดตากลมนะคะ สู้ชีวิตมากเลยวันนี้
ห่อนพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เงินเพิ่น
กว่าจะได้เงินเพิ่นแต่ละบาท
ไอ้มากกะลิโตนแหน่ลิโตนแหน่เบิ่งตากแดดตากลมแหม
นี่ตัวนี้ลาหน่อยๆนะเด้อไอ้มากเอ้ย
โตนนี่หลานหน่อยแหน่
ตอนนี้เราอยู่ที่งานบุญ
เอาคือบ่มาจังซี่อ่ะ
งาน meeting พยัคฆ์ครั้งที่สองนะคะ ร้อนแดดมากเราอยู่กลางแดด บินตรงจากอยุธยาเลยนะคะ ออกเดินทางหกโมงเช้า
มันคือเป็นหยังมันคือหอนถ้อยเสียทางดากวะ
ออกเดินทางหกโมงเช้านะคะ เข้ามาถึงนี่จะโมงวะเที่ยงเนาะเพราะว่าเข้าไปแวะ ไปแวะย้ายรถด้วยนะคะ มาถึงที่นี่เที่ยง ตอนนี้บ่ายสามนะคะ รถเพิ่งจะเคลื่อนขบวนไปที่โรงเรียน พยัคฆภูมิพิสัยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมขบวนรถบรรทุกนะคะ รถเยอะมากงานนี้บอกเลย มันแน่นอน เราจะไปกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ เอ้นั่งหลังคนเดียวได้นี่ ไปกับสู่ชีวิตเนาะ